안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงหนุ่มสาวเซลีนนั่นเองนะครับวีจาก BTS และ lisa จาก Blackpink ทั้งสองคนเนี่ยได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดนะครับของคุณแม่ NaomiCampbell นั่นเอง ซึ่งก็เป็นนางแบบตัวแม่ชื่อดังระดับโลกกันเลยนะครับได้จัดงานขึ้นและทั้งวีกับลิซ่าเนี่ยก็ได้เดินทางเข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วย ในฐานะของหนุ่มสาวเซลีนนั่นเองนะครับ เป็นงานปาร์ตี้วันเกิดที่ไม่ธรรมดานะครับ ทุกคนจัดใหญ่จัดเต็มมากๆ เชิญนักธุรกิจต่างๆ มากมาย แล้วก็คนในแวดวงแฟชั่น คนที่บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะครับ มาอยู่ในงานวันเกิดหรือว่าปาร์ตี้วันเกิดของแม่นาโอมิครั้งนี้แถมในงานเนี่ยยังมีเรื่องดีๆนะครับกับการจัดการประมูลงานศิลปะด้วย และรายได้เนี่ยก็จะนำไปช่วยทำบุญต่อไปอีกเยอะเลยนะครับ เป็นงานดีๆมากๆ และก็ยังมีรูปภาพเนี่ยถูกปล่อยออกมาด้วยนะครับ เป็นรูปของวีกับลิซ่าที่ยืนประกบซ้ายขวาเลยนะครับของคุณแม่นาโอมินั่นเอง ซึ่งแม่นาโอมิเขาก็ได้กด follow นะครับ ไอ จี ของทั้งลิซ่าแล้วก็วีไว้ตั้งนานแล้วด้วย แล้วก็กดไลค์กันตลอดเลย ตามส่องกันนะครับ จนในวันนี้เนี่ยก็ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันแล้ว เป็นรูปที่ทรงพลังมากๆเลย โดยเฉพาะในวงการแฟชั่นนะครับ ทั้งลิซ่ากับวีเนี่ยก็เป็นคนที่ fashionista กันอยู่แล้ว แฟนๆเนี่ยชื่นชอบการแต่งตัวแล้วก็แฟชั่นไอเทมต่างๆของทั้งคู่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นลุคสนามบินการไปออกงานต่างๆเองนะครับ จะหยิบจะจับอะไรจะใช้อะไรเนี่ยก็เป็นประเด็นให้แฟนๆได้พูดถึงแล้วก็โซเอากันไปหมดเลย ครั้งนี้เนี่ยมาเขย่าวงการแฟชั่น ร่วมกันกับแม่นาโอมินะครับ ตอนนี้รูปภาพของทั้งสามคนเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากมายเลย วีก็หล่อมากๆหล่อบาดใจเลยนะครับ แล้วก็ดูดีนุ่มนวลหล่อแบบมาเท่มากๆเลย ลิซ่าของเราเองนั้นก็สวยเลิศนะครับ ทรงผมนี้เนี่ยแฟนๆบอกว่าเหมือนกับเป็นดาราอินเตอร์เลย ในลุคของเซลีนลิซ่าก็คือ ซี อี โอ สาวคนหนึ่งดูโดดเด่นมากๆ แม่นาโอมิเองก็ทรงพลังที่สุด เรียกได้ว่าเป็นงานดีๆ อีกหนึ่งงานนะครับที่วีกับลิซ่าได้เข้าร่วม ได้เจอกับ NaomiCampbell แล้วก็ได้เจอกับผู้คนมากมายเลยนะครับในงานครั้งนี้แถมยังเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องดีๆ กับการนำเอารายได้จากการประมูลงานศิลปะ ไปช่วยเหลืออื่นๆอีกต่อไปด้วย และที่สำคัญเลยนะนะครับในเรื่องของความปัง ทั้งสองคนก็สร้างเรื่องราวให้แฟนๆได้ดีใจ แล้วก็ได้ร่วมเฟรมกันด้วยครั้งนี้แฟนๆบอกว่าลิซ่ากับวีเนี่ยถ่ายทอดความเป็น Celine girl แล้วก็ Celine boy ออกมาได้ดีมากๆ เหมาะสมแล้วกับความเป็นเซลีนนะครับเลือกไม่ผิดคนเลยจริงๆ ใครที่ชอบลุคของลิซ่ากับลุคของวีในงานครั้งนี้ หรือว่าได้เห็นลุคของสองตัวแม่และอีกหนึ่งตัวพ่อนะครับในงานปาร์ตี้วันเกิดนาโอมิบอสครั้งนี้นะครับทั้งลิซ่าและก็วีเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้เลย คลิปนี้ก็แวะอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง